สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่ดูไลฟ์สดของคุณครูอภินันท์อยู่ในช่อง krunan Channel ในขณะนี้ และก็ท่านที่เข้ามาชมนะครับ ภายหลังจากที่คุณครูไลฟ์สดเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามช่อง krunan Channel ฝากแชร์ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากบอกต่อนะครับนะ ถ้าเห็นว่าคุณครูสอนแล้วมีประโยชน์นะครับ เจอกันหน้าที่ สี่สิบสาม นะครับ ในส่วนที่เป็น workbook ของชั้นป .สาม นะครับผมนั่นก็คือให้ test yourself ให้ทำแบบทดสอบตัวคุณเองคำสั่งย่อยนะครับว่า circle the best answer นะครับ circle แปลว่าให้วงกลมนะครับ the best answer ก็คือคำตอบที่ดีที่สุด หรือ หรือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ภาพที่หนึ่งก็เขียนว่าจุดจุดจุด in the morning แต่คุณครูแปลให้แล้วนะครับ ดูตามภาพแปลว่าฉันกวาดพื้นในตอนเช้า เพราะฉะนั้นนักเรียนก็หาคำศัพท์นะครับ ระหว่าง A B C D ว่าข้อไหนแปลว่ากวาดพื้นนะครับ ข้อแรก I do my homework ฉันทำการบ้านของฉัน ข้อ B I feed the bird ฉันให้อาหารนก ข้อ C I watch T V ฉันดูทีวี ข้อ D I sweep the floor ฉันกวาดพื้น เพราะฉะนั้นนี่แปลให้หมดเลยนะครับ เขียนให้ด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็วงกลมข้อ D ไปเร็วเลยนะครับ ข้อที่สองเขาจุดจุดจุด in the evening นะครับทำอะไรในตอนเย็นตามภาพคุณครูก็เขียนให้แล้วว่าจัดเตรียมโต๊ะอาหารในตอนเย็น เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็คือ watch T V ดูทีวี ข้อสอง set the table นะครับ แปลว่าจัดเตรียมโต๊ะอาหาร ข้อที่สาม I water the plants แปลว่ารดน้ำต้นไม้ ข้อที่สี่หรือข้อ D นะ I do my homework ทำการบ้าน สวัสดีลูกบีเบลนะครับ บอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์นันครับ สวัสดีนะครับ ลูกขอบใจมากๆนะครับ ที่เขียนทักทายเข้ามาในขณะไลฟ์สดตอนนี้นะครับ ถึงไหนแล้วครับ เมื่อกี้ข้อ D นะครับ I do my homework คือฉันทำการบ้านของฉัน เพราะฉะนั้นคุณครูเฉลยให้แล้วว่า ฉันจัดเตรียมโต๊ะอาหารก็วงกลมข้อ B นะครับ ไปเร็วเลยนะครับผมนะข้อสามนะครับ ตามภาพนี้ก็คือล้างจานนะครับ เพราะฉะนั้น she จุดจุดจุดล้างจานนะครับ in the evening หล่อนล้างจานในตอนเย็น ล้างจานภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ ข้อ A washes the dishes washes ในที่นี้เติม es เพราะประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามนะครับ the dishes เติม es เพราะว่าจานหลายใบ ข้อ B นะครับ go grocery shopping นะครับ shopping แปลว่าการซื้อนะครับ grocery แปลว่าของชำ go แปลว่าไป ไปทำการซื้อของชำในที่นี้คุณครูแปลว่าไปจ่ายตลาดก็แล้วกันนะครับนะ เอาเป็นว่าให้ให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ go to school นะครับ ไปโรงเรียน get up นะครับ ตื่นนอน เพราะฉะนั้นตามภาพแล้วคุณครูก็แปลให้แล้วเพราะวงกลมข้อ A ข้อที่สี่นะครับคำถามเด็กผู้ชายคนนี้ถามคุณมาว่า What do you do in the afternoon? คุณทำอะไรในตอนบ่าย เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับก็นะครับขีดจุดจุดจุดแต่คุณครูก็แปลให้แล้วว่าทำการบ้าน เพราะฉะนั้นในจุดจุดจุดตรงนี้ ภาษาอังกฤษเขียนว่าอย่างไรครับ ถึงแปลว่าฉันทำการบ้าน เพราะตามรูปภาพนี่ทำการบ้านนะครับนะ ก็ A I watch T V ดูทีวีก็ B I water the plants ฉันรดน้ำต้นไม้ ก็ C I do my homework ฉันทำการบ้านก็ D I wash the dishes ฉันล้างจาน I นะครับเป็นเอกพจน์บุรุษที่หนึ่งเพราะ wash ไม่ต้องเติม s นะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์นะที่ให้ข้อสังเกตแก่นักเรียนนะครับผม นี่คำแปลนะครับ คุณครูแปลให้แล้ว พัฒนันภูขาวนะครับ ลูกศิษย์ของคุณครูนะครับ คุณครูเคยสอนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับลูกนะคิดถึงนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เอง ขอบใจมากนะลูกนะ ที่ทักทายคุณครูเข้ามา โอเคครับ เป็นอันว่าจบหน้า สี่สิบสาม ไปต่อหน้า สี่สิบสี่ ต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.